ใกล้จะ2 ล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
คังคุไบ fever นะคะ ฉันก็เลยแบบก็ต้อง cover ป่ะ เหมือนปะละอะนี่คังคุไบ fever ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นจ้ะ แล้วหลายๆคนคงตามหาใช่ไหมเหมือนที่ฉันตามหาใช่ไหมว่า เฮ้ยเราจะไปถ่ายคาเฟ่ไหนวะอะไรยังไง โคตรโชคดีเลยที่มีคาเฟ่สไตล์อินเดียแบบ เป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ อยู่แถวท่าพระเท่านั้นเองก็คืออยู่ตรงข้ามนี่เลยเดอะมอลล์ท่าพระนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ตรงข้ามกันเลยตรงนี้คือ Wisdom Station เข้ามาก็จะเจอเลย ชื่อว่าโอมคาเฟ่นี่
ไอตัวเล็ก
อยู่นี่เลย ซึ่งหลายๆคนจะบอกว่าเธอไม่ต้องแต่งชุดอะไรมานะ เธอแต่งตัวปกติเลย เพราะว่าที่โอมคาเฟ่นะคะ เขามีครบเลย แต่เอ๊ะ แล้วอาหารจะเป็นอาหารอินเดียหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน พอเข้ามาปุ๊บนะคะ ที่โอมคาเฟ่เนี่ยก็จะมีเป็นซุ้มๆแบบเนี้ย ให้เราถ่ายรูปมีหลายซุ้มมาก สิ่งต่อมาคือเราต้องไหว้พระพิฆเนศก่อน พี่เล็กไหว้ก่อนลูกทุจ้าก่อนครับ เพื่อนครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละซุ้มแต่ละโดมว่ามีจุดถ่ายรูปอะไรบ้าง ซึ่งนะคะเราก็เอ๊ะมีความสงสัยว่าเข้ามาในอมคาเฟ่แล้วเนี่ยอาหารจะเป็นแบบอาหารอินเดียหรือเปล่า หรือว่าอาหารแขกอะไรยังไงหรือเปล่า เป็นอาหารปกติค่ะ ก็คือที่คุณเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นปกติคาเฟ่ทั่วไปเลยก็จะมีเฟรนช์ฟรายไส้กรอกทอดนักเก็ตสลัดทูน่าแล้วก็มีน้ำต่างๆ ทั้งชากาแฟชาพีชชาไทยชามะนาวอเมริกาโน่แล้วก็มีพวกโซดาต่างๆบลูฮาวายนะคะ มีเค้กด้วยมีเค้กมะพร้าวเค้กส้มเค้กช็อกโกแลตพูดง่ายๆ ก็คือเป็นสไตล์โอมคาเฟ่แต่อาหารเขาก็คือเป็นสไตล์แบบอาหารคาเฟ่เป็นแบบเครื่องดื่มคาเฟ่ทั่วไป แต่ที่บอกว่าคุณมาแต่ตัวได้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าที่นี่เขามีให้เช่านะคะ ชุดแพทก็เช่า ชุดเด็กที่นี่ก็มีให้เช่ารวมถึงเครื่องประดับด้วย เชิญทางด้านนี้จ้ะ
เออ แหวกไปเลยจ้ะ
เครื่องประดับ เช่าชุดเท่าไหร่คะ
เช่าชุด300 บาทค่ะได้2 ชั่วโมง
300 บาทได้2 ชั่วโมงคือเธอคาเฟ่เธอจะอยู่เกิน2 ชั่วโมงเหรอเธอนอนที่นี่ไหม2 ชั่วโมงก็คือพอดีแล้ว300ได้อะไรบ้าง
300นะคะก็จะได้เป็นชุดนะคะแล้วก็มีกำไล มีสร้อยนะคะแล้วก็ตัว ติดข้างบนนะคะแล้วก็
ตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็น ต่างหูนะคะ
นี่จ้ะ สมมุติว่า
อืม
แล้วก็อุ๊ย ติดผม
ติดผม
ติดผมค่ะ
คือหมายถึงติดผมแพทค่ะ
ค่ะ
ช่วยแพทด้วยค่ะแล้วก็มีต่างหูเครื่องประดับทุกอย่างอยู่ในเซ็ตทั้งหมดคือ300 บาทก็ยังคงแกะอยู่
แต่ว่าแม่เขาไม่ได้มีแค่ชุดเด็กโตนะเขาไม่ได้มีแค่ชุด
เขามีชุดเด็กเล็กด้วย
ใช่
อ่ะขอเปลี่ยนชุดเด็กเล็กให้น้องเลสหน่อยได้ไหมคะอ่ะพี่เลสเปลี่ยนชุดหน่อยลูกนี่ชุดเด็กก็มี ก็300เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็ได้ชุดกางเกงเครื่องหัวก็คือหมวกใช่ไหมจ๊ะ
ราคาเดียวกันเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้หมดเลย
ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเข้ามาถ่ายคาเฟ่อย่างเงี้ยเราจะต้องมีออเดอร์ยังไงก่อนเท่าไหร่บ้างคะ
ก็จะเป็นออเดอร์อาหารกับเครื่องดื่มครบ300บาทค่ะยอด 300บาท
อ๋อ 300เอง
ใช่ยอด300ก็จะได้สิทธิ์ดูดวงออนไลน์ฟรี1ท่าน3คำถามค่ะสามารถทาง inbox แล้วก็ทักเฟซบุ๊กเพจร้านได้เลย
ดูดวงได้ด้วย
เขามีดูดวงจ้ะ
ใช่ ดูเป็นแบบตัวตัวต่อตัวก็มีนะคะจะเป็นยอดอาหารเครื่องดื่มครบ500บาทอย่างวันนี้อาจารย์ก็เข้าร้านค่ะ
อ่ะอย่างฉัน500 บาทอ่ะ
ได้คุณแพทก็ได้สิทธิ์ค่ะ
สายมูอย่างเรา
เมื่อกี้อ่ะอาจารย์ทักแพทแล้วนะ จะแต่งงานเหรอ
ว่า
หาผัวก่อน เพราะอาจารย์ทักแล้วเดี๋ยวต้องหาละพี่เลสเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
นี่พี่เล็กก็ใส่แล้วเดี๋ยวเราใส่เครื่องหัวแล้วรอพี่เล็ก complete นะ
มาพี่เลสนั่ง เอาหมวกมา แม่ต้องนอนลูกสั่งบอกว่าแม่ควรจะโพสด้วยท่านอน อ่ะ
แบบอะไรอย่างงั้น โอเคได้เลยสวยงาม
พี่เลสมานั่งฝั่งนู้น นี่ค่ะอาหารเขาก็จะมาเสิร์ฟบนโต๊ะแบบซุ้มแบบนี้นะคะแล้วก็เขาจะมีเป็นแบบ เนี่ย บอกเอาไว้ถ่ายรูปแล้วก็จะมีเป็นแบบถาดขนมที่เป็นชั้นๆอันนั้นก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็มีดูดวงอย่างที่บอกยอดตั้งแต่500เป็นต้นไปนะคะหรือว่าอย่างเช่าอย่างเงี้ย300แล้วก็เซตอาหารก็300ก็ได้ถ่ายรูปที่นี่แล้ว อาหารก็เฟรนช์ฟรายมีหมด อร่อยนี่เลยค่ะเพื่อแบบว่าอยากถ่ายรูปสวยแนะนำเป็นเซตด้านหน้าเลยนะคะเซตที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นเซตน้ำชาเขาก็จะมีกาน้ำชาสวยๆมาให้นี่นะคะแล้วเราก็เทได้เลย เขาก็จะมีเป็นซุ้มๆมุมๆแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็สามารถแบบมาอย่างที่พี่เขาบอกก็คือทุกอย่างก็คือ300หมดเลย